สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับนิกกี้นะครับ Honda Certified Used Car นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ราชามอเตอร์มหาสารคามนะครับกับเจ้ารถคันนี้ครับ Honda City โมเดล สองพันสิบสอง นะครับ รถคันนี้มีรายละเอียดยังไง ออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับนิกกี้พาทัวร์เองครับ
มานะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับ กระจังหน้าโครเมียม รถคันนี้เป็นซิตี้ปี สองพันสิบสอง ตัวท็อป เชฟรอบข้างนะครับ มาดูกันที่นี่เลยครับยางเราเปลี่ยนให้ใหม่ ส่วนฝากระโปรงท้ายเปิดขึ้นมาโอ้โหกว้างขวางครับ ไม่น่าเชื่อใส่คนลงไปได้ถึงสามคนเลยทีเดียว แว็บต่อมาเปิดประตูหลังเข้าไปนะครับพบกับห้องโดยสารภายใน กว้างขวางครับหรูหราครับ นั่งสบายทั้งลูกทั้งหลานทั้งพ่อทั้งแม่ แหมคันนี้ได้เบาะหนังด้วยนะครับ ดูดีๆครับด้านในครับสะอาดเอี่ยมอ่องเหมือนใหม่ป้ายแดง เปิดสวิตช์ออนขึ้นมาแหมแบบแรกที่มองเข้าไป ใช้น้อยครับไม่แสนห้า ชุดเครื่องเสียงครับรองรับ เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ มาพร้อมระบบแอร์นะครับ นี่ทุกอย่างครบพร้อมสมบูรณ์ใช้งาน ตรงกลางครับมีช่องเก็บเอกสารให้ด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับคันนี้เบรก เอ บี เอส สี่ล้อ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วหาได้ปานนี่ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพร้อมใช้งาน คันนี้เรารับประกันเลยนะ สามอ่าหกเดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อน ซื้อวันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ค่างวดนี้ดูกันได้นะครับที่ตัว Facebook Fanpage ของเรา เครื่องยนต์ก็ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้ารองรับน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ นี่สะอาดเหมือนใหม่ครับ อยากให้มาโดนกันนะครับ
อ่ะครับผมก็มาต่อกันที่คันที่สองนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไฮไลท์ของเราเลยนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัวรถทดลองขับของทางบริษัทเองนะครับเป็น Honda City ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรุ่น Minor Change แล้วนะครับรายละเอียดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาทัวร์อีกครั้งหนึ่งครับ
มาต่อกันเลยกับคันที่สองนะครับคันนี้ City เอส วี บวกปี สองพันสิบเจ็ด ทดลองขับโชว์รูม แบบแรกที่เข้ามา อาห้า ไมล์ แปดหมื่น โลครับ รถสามปีใช้น้อยครับคันนี้ สวยๆถุงลมรอบคัน เปิดเครื่องเสียงขึ้นมาเจอกับหน้าจอวิทยุครับเครื่องเสียงชุดนี้คุณภาพเสียงดีมาก ระบบแอร์เป็นทัชสกรีนนะครับออโต้ปุ่มสตาร์ท สวยกริบๆครับ มาพร้อมคอนเซปต์เดิมครับ ตัวท็อปต้องมีที่เก็บสัมภาระนะครับ ที่คอนโซลกลางให้ เถิบมาดูที่ยางครับ คันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะฮะสี่เส้น ภายในห้องเครื่องครับ สะอาดเหมือนใหม่ครับ เหมือนวันที่มาเป็นป้ายแดงที่หน้าโชว์รูมของเราเลย เครื่องยนต์รองรับได้ถึง อี แปดสิบห้า ปริมาตรกระบอกสูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี คันนี้จะมีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า เพียงพอต่อการใช้งานครับ สะอาดสะอ้านครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ ตามสไตล์ตัว Minor Change นะครับ โครเมียม ดูหรูและดุดันดูสปอร์ต ชุดโคมไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี แสงสีขาวและเลือดครับ ทั้งไฟสูงและไฟต่ำ เดินรอบๆมานะครับ เดี๋ยวจะพามาเปิดดูห้องสัมภาระท้ายว่าตัว Minor Change แล้วปี สองพันสิบเจ็ด เป็นยังไง ใหม่ของคอนเซปต์เดิมครับ พับเบาะหลังได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ยังใส่คนได้ถึง สาม คนเหมือนเดิมนะครับ
และคันนี้นะครับเป็นคันสุดท้ายที่มีความรู้จักในวันนี้นะครับ หน้าตาอาจจะคล้ายๆกับคันปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผมพูดที่ผ่านมานะครับ แต่คันนี้เนี่ยนะฮะเป็นโมเดล สองพันสิบสี่ เป็น City นะครับที่เปิดตัวในปี สองพันสิบสี่ ตัวแรกนะครับ ซึ่งจะเป็นหน้านะครับก่อน Minor Change นะครับ คันนี้มีทีเด็ดอะไรบ้างที่แตกต่างจากตัว Minor Change เดี๋ยวผมพาไปดูอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับมาต่อกันกับคันสุดท้ายของวันนี้นะครับ คันนี้จะเป็น City เอส วี ปี สองพันสิบสี่ เป็น All New City ปี สองพันสิบสี่ ตัวแรกก่อน Minor Change ต่างกันที่ชุดโคมไฟหน้าครับ เมื่อกี้ดูไปแล้วกับกระจังหน้านะครับ คนละดีไซน์ ล้อแม็กคนละดีไซน์ครับ เป็นความสมนิ้วเหมือนกัน ห้องสัมภาระก็เหมือนกันกับตัว Minor Change นะครับ เปิดได้แบบ หกสิบ สี่สิบ อันนี้ก็รถสวยครับ ใช้งานน้อย ลองออกมือเดียวป้ายแดงนะครับ ออกศูนย์เลย เปิดเข้ามาด้านในครับโบเบาะหนังครับคันนี้ลูกค้าติดเบาะหนังมาให้ หน้าจอนะครับ แตกต่างจากตัว Minor Change นะครับ เป็นแบบ Advanced Touch นะครับ อันนี้สามารถสั่งงานผ่าน Siri iFree Mode ได้ด้วย พวงมาลัย multifunction พร้อม Paddle Shift เข้าเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที ปรับอัตราทดได้ เจ็ด จังหวะครับ จำลองได้ เจ็ด จังหวะ มาพร้อมปุ่มรับสายวางสายที่ พวงมาลัย ตัวนี้ Push Start นะครับ กุญแจอัจฉริยะ พร้อมระบบควบคุมประตูอัจฉริยะมีมาให้ คันนี้ไมเลจอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ ใช้งานน้อยรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ ย้ำเลยว่ารถสวยๆมือเดียวไปได้ออกศูนย์ ประหยัดน้ำมันมากๆครับรุ่นนี้ สัมผัสได้ชาร์จไวมากครับ เหมือนโทรศัพท์มือถือของลูกค้าเลย เช่นเดิมครับ แอร์ก็เป็นแบบทัชสกรีนสภาพดีมากครับคันนี้ ทุกอย่างพร้อมใช้งาน ซื้อไปวันนี้นะโชว์รูมรับประกัน หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลเมตร อย่างไรยังมาถึงก่อน
ครับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถแต่ละรุ่นที่มีจำหน่ายที่โชว์รูมยูสคาร์ของราชามอเตอร์มหาสารคามนะครับยังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับที่มีความสนใจรถมือสองหรือรถใช้แล้วนะครับต้องการนะครับรถที่มีคุณภาพใกล้เคียงรถใหม่นะครับก็ปรึกษาเราได้นะครับหรือว่าจะเข้า walk in มาที่โชว์รูมเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรหานิกโดยตรงเลยก็ได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้านะครับ สาม ศูนย์ สาม เก้า สี่ หนึ่ง ห้าเดี๋ยวเบอร์โทรรายละเอียดติดต่อจะลงไว้ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวยังไงพบกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากและสวัสดีทุกคนครับ